อืม ใครจะไปคิดว่าเราจะได้มาฝึกประสบการณ์ช่วงโควิด มันจะเป็นยังไงนะ ก็ตามที่เห็นนั่นแหละ ไม่มีนักเรียนสักคนเดียว อืม แต่เราก็มีเพื่อนที่มาฝึกประสบการณ์ด้วยกันนะ
วันนี้นะคะเราจะมารีวิวโรงเรียนด้วย วันนี้เราไปทำอะไรคะ
อืม วันนี้เรามาสอนนักเรียนค่ะ แต่ว่าไม่มีนักเรียนเลย
ใช่ เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่อนข้างตึงเครียดนะคะสถานการณ์หัวใจลำบาก ตัดขาเธอไม่ไหว
จ้า
อืม
จ้า
ถ่ายแล้ว
เออ โชว์เวลาในโทรศัพท์ด้วยกี่โมงอะ เห็นไหม เห็น โอเค กลับแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็บรรยากาศฝนจะตกแล้วนะคะ
แต่แต่แต่ถึงแม้เราจะไม่ได้เห็นเด็กนักเรียน ช่วยงานครูก็คือหน้าที่ของเรา
เห็นคือหน้าที่ของเรา
อ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดแค่นี้นะ ยังมีอีกเหรอ ก็จบแล้วสำหรับฝึกประสบการณ์ปีสองช่วงโควิด ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจอนักเรียนเลย แต่ก็ยังได้ช่วยงานครู ได้ความรู้มากมาย แล้วเจอกันใหม่ปีสาม บ๊ายบาย
โอเคแค่นี้แหละ
บ๊ายบายค่ะทุกคน
บ๊ายบาย
อ๋อทำไมดำจังเลยคะ ไหนอ่ะขอเลื่อนขึ้นตรงหน้าหน่อยค่ะ กล้องเขาดำจริงๆนะคะ หน้าไม่ได้ดำนะคะเหรอ
หน้าเราจะแตกเอาใหม่แล้วใหม่